เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ย ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาหนี้นี้ได้เนี่ยเราจะ จมลึกและเศรษฐกิจเราเนี่ยจะสู่การล่มสลาย
ค่ะ
นะเพราะว่าปัญหาหนี้เนี่ยมันผูกพันไปหมด นะอย่างที่คุณเอื้อยเห็นไหมว่าบริษัทที่เขา จัดเรตติ้งความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็น Standard and Poor หรือ Fitch Rating ที่เขา
ค่ะ
outlook เราเนี่ยจาก stable คือมั่นคงกลายเป็นติดลบคือ negative เนี่ย
อืม
มันเกิดจากปัญหาหนี้
ค่ะ
เขาดูแล้วหนี้เราสูงมากนะครับ
อาๆ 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 ก็คือพรรคเศรษฐกิจเนี่ยเน้นๆเลยจากที่เอื้อยฟังเนี่ยชื่อก็เศรษฐกิจอยู่แล้วหลักๆเนี่ยแสดงว่าจะเข้ามาแก้เศรษฐกิจแก้หนี้ประเทศใช่ไหมคะ
คือวิกฤตเศรษฐกิจกับวิกฤตความมั่นคงเนี่ยจากนี้ไปจะเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ วิกฤตเศรษฐกิจก็คือการสู้กันระหว่างมหาอำนาจสองขั้วที่คุณเอื้อยเห็นสงครามการค้า นะครับ สงครามภาษีที่สหรัฐ ตั้งกำแพงภาษีนำเข้าถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็การต่อสู้การบอยคอตการ sanction ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียที่โดน
ค่ะ
จีนเองก็โดนแล้วก็มีการตอบโต้กันระหว่างมหาอำนาจสองขั้วที่สหรัฐกับนาโต้อยู่ขั้วหนึ่งจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือก็อยู่อีกขั้วหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ประเทศเรายังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับกับเรื่องเรื่องเศรษฐกิจ
อาๆๆๆแน่นอน
ฮะสองเนี่ยวิกฤตความมั่นคงคุณเอื้อเห็นอยู่แล้วการรบกันระหว่างรัสเซียยูเครนเกิดมาขึ้นปีที่สี่แล้ว อิหร่านอิสราเอลนี่ขึ้นปีที่สาม
ค่ะ
วันนี้โดนัลด์ทรัมป์เข้ามามีบทบาทในอาเซียนล่าสุดมาเป็นสักขีพยานในการตกเซ็นสัญญาสันติภาพปฏิญญาสันติภาพระหว่างเรากับไทยกัมพูชาซึ่งทรัมป์เข้ามาเนี่ยเพราะยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเพราะทรัมป์เนี่ยเป็นคนกำหนดยุทธศาสตร์นี้
อืม ค่ะ
นะตอนทรัมป์หนึ่ง พอไบเดนมาก็หยุดไปพอทรัมป์สองขึ้นมาก็นำเข้าเข้ามาใช้แล้ว
อืม
ซึ่งยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกก็คือสหรัฐต้องการปิดล้อมจีนทั้งทางด้านเศรษฐกิจกับทางอาวุธ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราต้องเห็นแล้วว่าภัยพวกนี้มันเริ่มเข้ามาที่ประเทศเราแล้วเพราะนั้นประเทศเราที่ผมบอกว่า
อืม
เราจะมีวิกฤตทั้งเศรษฐกิจเรื่องหนี้วิกฤตความมั่นคงเรื่องความขัดแย้งของมหาอำนาจสองขั้วรวมทั้งกับเพื่อนบ้านชั่วของเรา
ก็ <chuckles>
นะครับ ซึ่ง
อา
เราก็ทะเลาะกันมาหกเดือนแล้วนะครับ
อาๆ ปะทะกันมานะแต่ทีนี้ก็อย่างที่อันนี้ก็พูดกันตามแบบเงินในกระเป๋าเลยนะคะจริงๆเราปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ยไม่ได้ดีหรอกนะคะเงินในกระเป๋าชาวบ้านก็น้อยเงินในกระเป๋าเอื้อยก็น้อยเหมือนกัน
ครับ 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 คุณเอ้ยคิดดูว่าตั้งแต่เดือนมกราถึงพฤษภาปีนี้ ประชาชนเนี่ยถูกยึดรถไปแล้วเนี่ยสองล้านสามแสนคัน
หนี้ครัวเรือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่นี่แค่หนึ่งในสี่นะเพราะหนี้ครัวเรือนมันประกอบด้วยหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เฉพาะรถเนี่ยเจอไปสองล้านสามสามแสนคัน
อืม
แล้วครึ่งปีหลังเนี่ยจะโดนอีกแปดแสนคัน
ค่ะ
สรุปแล้วประชาชนเราถูกยึดรถเนี่ยสามล้านหนึ่งแสนคันปีนี้
ก็